สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม กับทีมงานปริญญาช่างครับ วันหยุดของทุกๆคนครับ แต่ว่าเฮามาทำงานเหมือนเดิมครับผม วันนี้เฮาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับ ทำสีเฟอร์นิเจอร์ครับ งานดิบครับ งานดิบ งานวินเทจครับผม ลุ่มเลยครับ วันเดียวเสร็จครับ นี่สิเป็นไม้อัดยาง ไม้อัดยางพ่นแลกเกอร์ซื่อๆครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำสีเฟอร์ก็ติดต่อได้ครับ รับทำสีเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดครับ ช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ 0923259857